ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะครับก่อนในวันนี้นะครับทุกคนจะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซนมือถือหรือว่า mobile กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับจะทำการพูดถึงในส่วนของสิ่งที่จะเข้ามาใหม่หลังการอัปเดตวันนี้แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังจะหายไปหลังการอัปเดตวันนี้นะครับรวมไปถึงเหล่าแพ็คต่างๆหรือว่าอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆที่กำลังจะหมดอายุนะทุกคนก็มีการแจกฟรีอะไรกันบ้างหรือว่าแพ็คนักเตะต่างๆนะคนหรือว่าอีเวนต์ต่างๆนะครับก็จะหมดอายุในวันไหนกันบ้างก็ มารับชมมาในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับผมได้ทำการไล่เรียงให้สรุปยาวๆในคลิปนี้เลยแล้วกันนะทุกคนก่อนไปรับชมคลิปกันนะทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับและก่อนจะเริ่มเนื้อหากันในวันนี้นะครับในคอมเมนต์เรียกมุมจอของเราคุณสามารถร่วมสนุกและลุ้นมันกันได้เลยโอเคทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้จะทำการพูดถึงในส่วนของ สิ่งที่จะเข้ามาใหม่หลังการอัปเดตวันนี้นะครับ ก็อย่างที่รู้กันทุกคนวันนี้คือเป็นวันพฤหัสนะครับก็สำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะครับหรือว่าวันพฤหัสที่แล้วนะทุกคนตัวเกมไม่ได้มีการปิดอัปเดตนะครับแต่ว่าในวันนี้ทุกคนหรือว่าวันพฤหัสนี้นะครับตัวเกมก็กลับมาทำการปิดอัปเดตตามปกติแล้วนี่นะครับ ในส่วนของการปิดอัปเดตก็คือจะปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าทุกคนจนถึงประมาณ สิบห้านาฬิกานะครับหรือว่าบ่ายสามทุกคนอันนี้คือไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับถ้ามีการเลื่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้นหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นตามระเบียบอยู่แล้วนี่เองนะครับก็เรามาไล่เรียงในส่วนของสิ่งที่จะเข้ามาใหม่หลังการอัปเดตกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เริ่มแรกทุกคนสิ่งที่ เราจะต้องเจอก็คือในส่วนของ login bonus นั่นเองทุกคนอันนี้ก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วผมก็ย้ำให้ทุกคลิปอยู่แล้วนี่นะครับสำหรับการล็อกอินครบเจ็ดวันรับไป หกหมื่น จี พี แล้วก็ ห้าสิบ eFootball Coin หรือว่า ห้าสิบ ทองนี่นะครับอันนี้คือ login bonus ที่เราต้องเจอกันทุกวันอยู่แล้วนี่นะครับ ต่อมาคือเป็นการแจกฟรีรอบสุดท้ายในส่วนของล็อกอินนะคนหรือว่า Special Login Bonus เองนะครับอันนี้คือจะเป็น volume ที่สี่นะคนหรือว่ารอบที่สี่สำหรับการแจกฟรีอันนี้นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะคนสำหรับใครที่ ล็อกอินครบทุกวันนะทุกคน เมื่อเกมเปิดมานะครับก็รับทันทีในส่วนของ item change เดียวการแจกตำนาน Legendary ฟรีครั้งที่สี่นะคนหรือว่าแจกฟรีตัวที่สี่นั่นเองนะครับก็มีการแจกฟรีทั้งหมดสี่คนนี้เลยนะคนนำทัพโดยอเล็กซานโดเดลเปียโรนะครับ แฟรงค์แลมพาร์ดครับทุกคนบิเซเตลิซาลาซูและก็เชกิเวนนะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะคนแจกฟรีไปแล้วสามสัปดาห์หรือว่าสามคนเลยด้วยกันนะครับก็วันนี้นะคนเมื่อเกมเปิดมานะครับ จะเป็นการแจกฟรีปิดท้ายในแพ็คนี้นะคนหรือว่าแจกฟรีตำนานตัวสุดท้ายในแพ็คนี้เลยนะครับก็ เหลือใครกันอีกบ้างที่ยังไม่ได้ก็ลงคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้แฟรงค์เลมพาร์ดเลยทุกคน น่าจะเป็นตัวสุดท้ายที่ผมต้องได้นะครับ ก็ทุกคนยังไม่ได้ใครกันบ้างลงคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ เมื่อเกมเปิดก็จะได้ครบทั้ง สี่ คนนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ในส่วนของการแจกฟรี Legendary นะทุกคนสำหรับการแจกฟรีที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือในส่วนของแคมเปญนี้เลยทุกคนเป็น Festive Season Campaign นะครับ โดยสรุปทุกอย่างเลยนะครับ จะมีการแจกฟรี สี่ สัปดาห์ด้วยกันนะทุกคน ของรางวัลรวมทั้งหมดก็คือที่มีการแจกฟรีนะครับ เป็นตำนาน Legendary สี่ ตัวครับทุกคน ทองฟรี สองร้อย ทองนะครับผมแล้วก็ จี พี อีก สี่แสน จี พี นะทุกคน อันนี้คือเป็นการแจกฟรีทั้งหมดของแคมเปญนี้นะครับ ก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็คือสัปดาห์สุดท้ายของแคมเปญนี้แล้วนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมล็อกอินกันทุกวันทุกคนเพื่อได้รับรางวัลฟรีๆแบบนี้เลยนะครับ และขอเสริมนิดนึงครับทุกคนในส่วนของการแจกฟรีตำนานหรือว่าการแจกฟรี Epic นะทุกคนสำหรับการแจกฟรีอันนี้นะครับก็มีใครหลายๆคนทักเข้ามาถามเยอะแยะมากมายเลยครับว่าพี่ครับแพ็คนี้มันแจกกี่วันครับ หรือว่าแพ็คนี้มันอยู่กับเราอีกกี่วัน หรือว่ามีการแจกฟรีอีกกี่วันก็มาตอบให้แล้วกันนะครับสำหรับแพ็คนี้คนหรือว่าการแจกฟรี Epic นะทุกคน อันนี้ก็ตามภาพนี้เลยทุกคนมันก็ระบุวันหมดอายุอยู่เลยนะครับว่าจะอยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด วันนะทุกคน ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าไปรับหรือว่ายังไม่ได้ล็อกอินเข้าไปรับตำนานก็สามารถเข้าไปรับกันได้นะทุกคน มีการแจก Epic ฟรีนะทุกคนก็เป็นการแจกฟรีแบบเซอร์ไพรส์มากๆในส่วนของโคนามิใจดีนะทุกคน เป็น Epic World Wide Club นะครับมีมาทั้งหมด สิบเอ็ด คนเลยด้วยกันนะทุกคน ก็มีการแจกฟรี หนึ่ง คนนะทุกคนก็มาสุ่มเอาใน สิบเอ็ด คนนี้นั่นเองนะครับนำทัพโดยอเล็กซานโดเนสตาทุกคนพอแกสคอยนะครับ กูเตียทุกคนดีด้านะครับ ราฟาเอลฟันเดอร์ฟาร์ต่อมาเป็นโมริเอนเตสคนเดโก้ไบอันร็อบสันนะครับร็อบบี้คีนทุกคนหรือว่ายอกและแอดดี้โคนะครับก็สำหรับใครที่ดูอยู่นะครับสำหรับการแจกฟรีที่ผ่านมาก็เปิดได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมก็เปิดได้ราฟาเอลฟันเดอร์ฟาร์นะคนไม่ได้เนต้าผมเสียดายมากๆเลยนะครับก็ทุกคนเปิดได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าอันนี้คือจะมีการแจกฟรีอีกประมาณ สิบห้าถึงสิบหก วันนะคนก็ใครที่ยังไม่ได้รับก็สามารถเข้าไปรับกันได้เลยนะผมเพียงแค่ล็อกอินเข้าเกมก็รับฟรีไปทันทีในส่วนของการเปิดฟรี Epic นะครับทุกคนก็การันตีได้แน่นอนนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ในส่วนของการแจกฟรีทุกคนก็แจกฟรีทั้ง Epic แล้วก็แจกฟรีทั้งตำนาน Legendary เลยนะทุกคน ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงที่โคนามิใจดีมากๆนะคนแจกฟรีทั้ง Epic แล้วก็แจกฟรีทั้ง Legendary เลยนะครับโอเค ประมาณนี้คนมาดูในส่วนของแพ็คอื่นกันบ้างนะครับสำหรับแพ็คนักเตะนะทุกคนก็วันนี้นะครับคนหรือว่ามีการปิดอัปเดตวันนี้นะครับเมื่อเปิดมานะทุกคนจะมีแค่หนึ่งแพ็คเท่านั้นนะครับผมที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีแค่หนึ่งแพ็คเท่านั้นที่จะหมดอายุไปนะทุกคนก็คือแพ็คนี้เลยนะครับเป็นแพ็คของ Player of the Week ทุกคนหรือว่า พี โอ ที ดับเบิลยู ที่ตัวเกมนะครับได้ทำการรวบรวมแพ็คที่เคยไม้เปิดหรือว่านักเตะที่เคยไม้เปิดนะครับเอามารวมอยู่ในแพ็คเดียวทุกคนแล้วก็มาทำการได้เปิดกันอีกรอบนี้นะครับก็มีมาทั้งหมด ยี่สิบสอง คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยคิเลียนเอ็มบัปเป้ทุกคนเออร์ลิงบอลฮาแลนด์เปดรี้นะครับ โอเดกาทุกคนอันซูฟาติอะไรประมาณนี้นะครับก็มีใครเหมากันบ้างหรือว่าเปิดได้ใครกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ก็เมื่อเกมเปิดมานะคนหรือว่าเมื่อเกมอัปเดตเสร็จนะครับก็จะไม่เจอกับแพ็คนี้คนเพราะว่าแพ็คนี้มันหมดอายุแล้วนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของ พี โอ ที บี หรือว่า Player of the Week นะทุกคน แล้วก็สำหรับแพ็คที่จะมาแทนแพ็คนี้นะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลมาคนหรือว่ายังไม่มีการประกาศมานะครับว่าจะมีนักเตะคนไหนกันบ้างที่จะมาแทนที่แพ็คนี้นะคนแต่ว่าในส่วนของการคาดการณ์ก็ สื่อต่างประเทศให้การคาดการณ์มาประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับสื่อแรกก็ให้การคาดการณ์มา สิบเอ็ด คนตามนี้เลยนำทัพโดยบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับมาตินโอเดกาทุกคนริยัตมาเรสนะครับ มาร์คคูคูเรยาทุกคนต่อมาเป็นโบลี่นะครับผมมาร์กอสอลอนโซนะครับบูเอนเดียทุกคน ลาฟงนะครับแล้วก็โอเพนด้าต่อมาเป็นคามาร่าทุกคนปิดท้ายด้วยราฟาเอลเรตออะไรประมาณนี้นะครับก็พูดชื่อผิดยังไงต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับอันนี้คือสื่อต่างประเทศให้การคาดการณ์มานะคนต่อมาสื่อที่สองที่การคาดการณ์มาก็ประมาณนี้แล้วนำทัพโดยเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับทุกคนคาเซมิโร่นะครับ ราฮิมสเตอร์ลิงครับทุกคนอองตวนกริสมันนะครับมาตินโอเดกาดเอวานโทนี่ ต่อด้วยเปาตอเรสทุกคนมาร์กอสอลอนโซนะครับต่อด้วยวินแบ็กฝั่งขวา อาร์ เอ็ม เอฟ ของโอลิมปิกมาร์เซยนะคนแล้วก็ผู้รักษาประตูอย่างมาเทอุสนะครับปิดท้ายด้วยแบ็คขวาอย่างออเรอร์อะไรประมาณนี้นะครับก็พูดชื่อผิดยังไงต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับ ประมาณนี้ในส่วนของการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศให้การคาดการณ์มาว่าอาจจะเป็นนักเตะที่เข้ามาแทนที่แพ็คของ Player of the Week ที่จะหมดอายุไปหลังการอัปเดตวันนี้นั่นเองนะครับก็ สมมุติว่ามาตามนี้จริงๆนะครับอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะทุกคนคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันครับสรุปก็คือมีแค่แพ็คนี้แพ็คเดียวเท่านั้นนะคนที่ มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าหมดอายุไปในวันนี้นั่นเองนะครับ ก็เรามาไล่เรียงดูแพ็คอื่นกันบ้างนะคนว่าหมดอายุวันไหนกันบ้างนะทุกคน เริ่มที่แพ็คของฟีเจอร์ของ Shining Star นะคนหรือว่าดาวเด่นในฟุตบอลโลกเองนะครับก็สำหรับแพ็คนี้ก็มีมาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนด้วยกันนะทุกคนนำทัพโดยตีโบกูตัวนะทุกคนโรดี้นะครับจูดเบลลิงแฮมนะทุกคนเฟเดโกวาเวเดนะครับ อันโตนิโอโรดิเกอร์อะไรประมาณนี้คนก็สำหรับแพ็คนี้ทุกคนหรือว่าแพ็คของ Shining Star นะครับเหลือเวลาแค่สี่วันเท่านั้นนะครับผมเพราะว่ามันจะหมดอายุในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ทุกคนหรือว่าวันจันทร์ที่เก้านี้นั่นเองนะครับก็ใครที่เล็งนักเตะคนไหนไว้หรือว่าอยากได้นักเตะคนไหนที่ยังไม่ได้เปิดก็รีบไปเปิดกันได้เลยนะผมเพราะว่าวันจันทร์นี้ก็หมดอายุแล้วในส่วนของแพ็ค Shining Star หรือว่าดาวเด่นของฟุตบอลโลกนั่นเองนะครับต่อมาเป็นในส่วนของแพ็ค Epic กันบ้างนะคนสำหรับ Epic Big Time ของ International Cup สองพันยี่สิบสอง หรือว่า Epic Big Time ของฟุตบอลโลกนะครับที่นำทัพโดย King Leo ทุกคนหรือว่าเลโอเนลเมสซี่นะครับประธานเป้ทุกคนหรือว่าคิเลียนเอ็มบัปเป้แล้วก็ กวาดิโอเนี่ยทุกคนก็เป็นสามตำนานสาม Epic Big Time ที่ถูกเพิ่มเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์มากๆคนก็สำหรับแพ็คนี้นะครับจะหมดอายุก็คือวันจันทร์เช่นกันนะทุกคน ก็วันนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะผมเพราะว่าจะหมดอายุในวันจันทร์นั่นเองครับ ต่อมาเป็นแพ็ค Epic ของทีมชาติสเปนทุกคนหรือว่า สเปน สองพันสิบ นี่นะผมนำทัพโดย Epic Big Time ของดาวิดบิยานะครับ Epic ของกาซิยาสคนแล้วก็ Epic ของคาริสปูโยนะครับสำหรับแพ็คนี้ก็หมดอายุในวันจันทร์เช่นกันนะทุกคนก็วันนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าจะหมดอายุในวันจันทร์ที่เก้าหรือว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้นี่นะครับและสำหรับแพ็คตำนานที่จะมาในวันนี้นะคนตอนนี้ก็ ขณะที่ผมทำคลิปอยู่นะครับยังไม่มีข้อมูลมาคนหรือว่ายังไม่มีการประกาศมานะครับว่า จะมีตำนานรูปแบบไหนหรือว่าตำนานแพ็คไหนกันบ้างที่จะมาให้เปิดในวันนี้นะคนผมเองก็ได้ทำการรวบรวมและก็ แยกแยะนักเตะแต่ละชุดไปแล้วนะคนก็จะมาทำการนำเสนอให้แล้วกันนะครับว่าจะมีนักเตะรูปแบบไหนกันบ้างที่กำลังรอคิวมาเริ่มการได้เปิดกันนะทุกคน เริ่มที่ในส่วนของแพ็ค Epic ของทีมชาติบราซิลทุกคนก็ ถ้าเป็นแพ็คของทีมชาติบราซิลนะครับก็จะนำทัพโดย Epic Big Time ของซิโก้นะครับ และก็ Epic ของริคาโดกาก้านะทุกคนปิดท้ายด้วย Epic ของโรเบโตคาร์ลอสนะครับอันนี้คือสามนักเตะตำนานของทีมชาติบราซิลทุกคนก็ถ้าเกิดว่าจะมาให้เปิดนะครับก็จะมาตามนี้อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่ายังไม่แน่ใจนะครับว่าจะมาวันนี้เลยหรือเปล่าทุกคนอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีแล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของ เซตของทีมชาติบราซิลที่ผมได้ทำการหาข้อมูลแล้วก็แยกเป็นเซตเซตไปนะคนอันนี้คือเซตของทีมชาติบราซิลนี่นะครับต่อมาก็เป็นเซตของ เอ ซี มิลานทุกคนก็จะนำทัพโดย Epic Big Time ของแฟรงค์ไรการ์ดนะทุกคน Epic ของฟานบัตเทนคนแล้วก็ Epic ของรูทกุลิตนี่นะครับผมก็เป็นสามตำนานสามทหารเสือของ เอ ซี มิลานนะทุกคนถ้าเกิดว่านักเตะเหล่านี้จะมาให้เปิดนะคนก็จะมาตามนี้อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่ายังไม่แน่ใจว่าจะมาวันไหนแค่นั้นเองนะทุกคน แต่ว่าจะมาในรูปแบบนี้อย่างแน่นอนนะทุกคนก็อันนี้ต้องรอดูอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะมาวันไหนนะคนสำหรับในส่วนของเซตตำนานของ เอ ซี มิลานนี่นะครับต่อมาเป็นเซตตำนานของปืนใหญ่อาร์เซนอลกันบ้างนะคนนำทัพโดย Epic Big Time ของ แพทริกวิเอราทุกคนมาตำแหน่งของกองกลางตัวรับคนเหล็กอยู่แล้วนี่นะครับและต่อด้วยในส่วนของ Epic ของไอซ์เบิร์กครับทุกคนหรือว่าเดนิสเบิร์กแคมป์นี่นะครับปิดท้ายด้วย Epic ของโรซิกกี้ครับทุกคนก็สำหรับเซตตำนานของปืนใหญ่อาร์เซนอลก็จะมาในรูปแบบนี้นะทุกคน ก็อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าถ้าจะมาทุกคนก็จะมาในรูปแบบนี้อย่างแน่นอนครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะมาเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะทุกคนก็มีใครกำลังรอกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับปิดท้ายด้วยอีกหนึ่งเซตแล้วกันทุกคนสำหรับเซตของสโมสรสิงห์บลูเชลซีนะทุกคนก็ถ้านักเตะของสิงห์บลูเชลซีจะมาก็จะมาตามนี้อย่างแน่นอนนะครับผมนำทัพโดย Epic Big Time ของโค้ชมากิเลเล่นะครับแล้วก็ Epic ของเดดิเย่ด็อกบาร์คนปิดท้ายด้วย Epic ของปีเตอร์เช็คนี่นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าแพ็คของเชลซีจะมาให้เปิดก็จะมาในรูปแบบนี้อย่างแน่นอนในมนแต่ว่าอยู่ที่ว่าตัวเกมจะเอาเข้ามาเมื่อไหร่แค่นั้นเองตามที่บอกไปนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของ เซตของตำนานที่กำลังต่อคิวหรือว่าต่อแถวที่เข้ามาเริ่มการได้เปิดในเกมนี้นะครับผมก็แต่ละรูปแบบนะครับทุกคนก็ถ้ามานะครับจะมาในรูปแบบที่ไล่เรียงไปอย่างแน่นอนครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าตัวเกมจะเอาเข้ามาให้เริ่มการได้เปิดเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะครับทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของ เซตของตำนานแต่ละสโมสรหรือว่าแต่ละแพ็คต่างๆที่ผมได้ทำการหาข้อมูลและก็แยกแยะมาให้ทุกคนได้รับชมกันนั่นเองนะครับและสำหรับแพ็คในวันนี้ทุกคนหรือว่าหลังการอัปเดตวันนี้นะครับสำหรับแพ็คตำนานที่คาดว่ามีโอกาสมาค่อนข้างสูงทุกคนหรือว่ามีโอกาสมาสูงที่สุดในแพ็คที่ผมไล่เรียงไปนะครับก็น่าจะเป็นแพ็คของทีมชาติบราซิลนี่นะครับที่นำทัพโดย Epic Big Time ของซิโก้ทุกคนริคาโดกาก้าและก็โรเบโตคาร์ลอสนะครับ ก็สำหรับ สี่ห้า แพ็คที่ผมไล่เรียงไปนะครับก็มีแค่แพ็คนี้ทุกคนที่มีโอกาสเข้ามาให้เปิดค่อนข้างสูงทุกคนก็อันนี้ยังไงจะทำการยืนยันให้อีกทีแล้วกันนะครับว่า จะเป็นแพ็คไหนทุกคนที่มาร่วมการได้เปิดกันในวันนี้นะครับ ก็ทุกคนรอตำนานคนไหนกันอยู่บ้างหรือว่ารอแพ็คไหนกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับมาดูต่อในส่วนของแพ็คอื่นๆกันบ้างนะทุกคนเริ่มที่ในส่วนของแพ็ค Golden Boy แล้วกันนะครับก็สำหรับแพ็คนี้นะครับเป็นแพ็คที่ แลกนักเตะด้วยไอเทมดาวทุกคนหรือว่า Nominating Contract นี่นะครับก็สำหรับแพ็คนี้มีมาทั้งหมด สิบเอ็ด คนด้วยกันนะครับก็คือจะหมดอายุในวันพฤหัสหน้านะเหลือเวลาอีก เจ็ด วันนั่นเองนะครับสำหรับแพ็คของ Golden Boy นะทุกคนต่อมาเป็นแพ็คของลีกบราซิลซีรีส์ A นะครับทุกคนก็แพ็คนี้นะครับหมดอายุอีก เจ็ด วันเช่นกันทุกคนหรือว่าหมดอายุในวันพฤหัสหน้าเช่นกันนะครับ รวมไปถึงในส่วนของแพ็คทีมชาติต่างๆนะคนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแพ็คทีมชาติญี่ปุ่นหรือ Japan นะครับทุกคนแล้วก็ทีมชาติอิตาลีนะครับทีมชาติตุรกีครับทุกคน ต่อมาเป็นทีมชาติ อินโดนีเซียนะผมมาเลเซียแล้วก็ทีมชาติไทยนะครับสำหรับแพ็คเหล่านี้ก็หมดอายุในวันพฤหัสหน้าเช่นกันนะทุกคนหรือว่าเหลือเวลาแค่เจ็ดวันเท่านั้นสำหรับส่วนของแพ็คทีมชาติเหล่านี้ทุกคนเพราะว่ามันหมดแคมเปญของฟุตบอลโลกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคนก็เหลือเวลาแค่เจ็ดวันเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่เล็งนักเตะแพ็คไหนไว้หรือว่าเล็งนักเตะคนไหนไว้ก็รีบไปเปิดกันได้เลยคนเพราะว่าวันพฤหัสหน้าก็หมดอายุแล้วนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของแพ็คทีมชาติเหล่านี้นะทุกคน และแค่นั้นยังไม่พอนะครับไม่ใช่แค่แพ็คทีมชาติที่มีไม้เปิดเท่านั้นนะครับที่จะหมดอายุในวันพฤหัสหน้า เพราะว่านี่เลยทุกคนแพ็คทีมชาติที่มีไม้ทำการได้เหมาทุกคนหรือว่ามีทำการได้ซื้อกันนะครับก็จะหมดอายุในวันพฤหัสหน้าเช่นกันนะทุกคนทั้งสิบทีมชาติเลยนะครับ ก็ผมจะมาทำการไล่เรียงราคาและก็นักเตะให้อีกทีแล้วกันนะครับสำหรับสิบทีมชาติที่จะหมดอายุในวันพฤหัสหน้าหรือว่าเหลือเวลาอีกเจ็ดวันนี้นะครับ เริ่มที่ในส่วนของแพ็คทีมชาติอาร์เจนตินาทุกคนเป็นชุดแชมป์ฟุตบอลโลกนะครับก็มีมาทั้งหมดสิบเอ็ดคนด้วยกันนะครับนำทัพโดยลิโอเนลเมสซี่ทุกคนเป็นหนึ่ง Epic และก็สิบ Feature ด้วยกันนะทุกคนอันนี้ก็มีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ทองนะครับสำหรับใครที่ซื้อแพ็คนี้แล้วก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาแพ็คของทีมชาติบราซิลทุกคนมีมาทั้งหมดสิบเอ็ดตัวเช่นกันนะครับนำทัพโดยเนย์มาร์ เจ อาร์ ทุกคนเป็นหนึ่ง Epic และก็สิบ Feature เช่นกันนะครับอันนี้ก็มีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ทองเช่นกันนะครับ ต่อมาแพ็คของทีมชาติญี่ปุ่นครับทุกคนมีหนึ่ง Epic และก็สิบ Feature เช่นกันนะครับมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ทอง และต่อด้วยในส่วนของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับมีมาทั้งหมดสิบเอ็ดคนเช่นกันนะครับทุกคนเป็นหนึ่ง Epic และก็สิบ Feature เช่นกันนะครับสำหรับสี่แพ็คเหล่านี้ก็มีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ทองนะทุกคนสำหรับใครที่เล็งไว้หรือว่ากำลังลังเลอยู่ก็คิดให้ดีนะทุกคนเพราะว่าวันพฤหัสหน้าก็หมดอายุแล้วนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นแพ็คทีมชาติที่มีราคาอยู่ที่ เก้าร้อย ทุกคนเป็น สิบเอ็ด feature ทั้งหมดเลยนะครับ ก็สำหรับแพ็คของทีมชาติเบลเยียมนะครับโดยเควินเดอร์บอยตีโบโกตัวอะไรประมาณนี้นะครับมีราคาอยู่ที่ เก้าร้อย ทองนะทุกคน และต่อด้วยในส่วนของทีมชาติโปรตุเกสนะครับมี สิบเอ็ด feature เช่นกันนะครับนำทัพโดยคริสเตียโนโรนัลโดทุกคนเจาการเซโลเบอร์นาโดซิวาบูโน่เฟอร์นันเดสอะไรประมาณนี้นะครับมีราคาอยู่ที่ เก้าร้อย ทองนะทุกคน และต่อมาเป็นของทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับนำทัพโดยเวอร์จินฟานไดค์แฟรงกี้เดยองนะครับทีมชาติสเปนก็นำทัพโดย โรดี้ทุกคนเปรี่มาโกสโยเรนเต้อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็นแพ็คของทีมชาติอังกฤษครับทุกคนนำทัพโดย ราฮิมสเตอร์ลิงครับทุกคนแฮร์รี่เคนนะครับมีกัปตันแฮร์รี่แม็กควายด้วยนะทุกคนประมาณนี้นะครับในส่วนของทีมชาติอังกฤษนะครับและปิดท้ายด้วยแพ็คของทีมชาติเยอรมันทุกคนนำทัพโดยมานูเอล นอยเออร์นะครับโจชัวคิมมิดอะไรประมาณนี้ทุกคนก็ก็สำหรับหกแพ็คเหล่านี้นะครับมีราคาอยู่ที่เก้าร้อยทองทั้งหมดเลยทุกคนก็สำหรับใครที่เล็งแพ็คไหนไว้ก็รีบไปเปิดกันได้เลยคนหรือว่ารีบไปจัดกันได้เลยนะครับเพราะว่าวันพฤหัสหน้าก็หมดอายุแล้วนั่นเองนะครับ ประมาณนี้คนในส่วนของแพ็คทีมชาติทั้งหมดที่จะหมดอายุในวันพฤหัสหน้าหรือว่าเหลือเวลาอีกเจ็ดวันนั่นเองนะผมเพราะว่ามันหมดแคมเปญของฟุตบอลโลกไปแล้วนั่นเองนะครับมาดูในส่วนของอีเวนต์กันบ้างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะคนมันอาจจะยาวนิดนึงนะคนแล้วก็อาจจะพูดวนหรือพูดผิดยังไงก็ต้องขออภัยล่วงหน้าเลยด้วยกันนะครับเพราะว่าข้อมูลมันเยอะมากๆทุกคนเลยก็ ผมเองก็ไม่ได้มีสคริปต์ด้วยนะคนก็เรามาไล่เรียงแบบสดๆเลยด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็เรามาเริ่มที่ในส่วนของ eFootball League กันก่อนนะคนหรือว่า Rank หรือ Division ของเรานะครับ สำหรับการไต่ rank ของเราทุกคนก็จะหมดอายุหรือว่าจะมีการ re-rank ก็คือในวันพฤหัสหน้าเช่นกันนะทุกคน ก็อยู่ Division ไหนกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับโอเคประมาณนี้ในส่วนของ rank หรือว่า Division นะทุกคนแล้วก็มาดูในส่วนของอีเวนต์กันบ้างนะครับสำหรับอีเวนต์นะทุกคนวันนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดสี่อีเวนต์เลยด้วยกันนะครับสำหรับอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะทุกคน ก็มีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดสี่อีเวนต์เลยด้วยกันนะครับก็คืออีเวนต์ของ National Team นะทุกคน International Cup ยู สองพันหนึ่งร้อย นะครับแล้วก็ International Cup นะครับรวมไปถึง Challenge Event ของ World Wide Club นี่นะครับก็มีการแจกฟรีไอเทม Change Deal ทุกคนแล้วก็แจกฟรีหนึ่งร้อยทองแล้วก็ไอเทม Up Level อะไรประมาณนี้นะครับ และอีเวนต์ต่อมาคืออีเวนต์ของลีกเอิงฝรั่งเศสอันนี้ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคนเพราะว่ามันจะหมดอายุก็คือวันจันทร์หน้านั่นเองนะครับ และต่อมาอีกหนึ่งอีเวนต์ก็คือทัวร์อีเวนต์ของ European Club Championship นะครับอันนี้ก็คาดว่านะครับน่าจะไม่มาแล้วคนเพราะว่ามันจะมาแค่สองครั้งเท่านั้นอันนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะคน ยังไงก็ต้องรอดูอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะมีอีเวนต์อื่นที่เข้ามาแทนหรือเปล่านะคนนี้ก็ต้องรอดูอีกทีแล้วกันนะครับโอเคทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของอีเวนต์ที่มีการเปลี่ยนแปลงในวันนี้นะคนหรือว่าอีเวนต์ทั้งหมดที่มีการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับ และเพิ่มเติมอีกหนึ่งอีเวนต์ทุกคนสำหรับอีเวนต์นี้นะครับไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะทุกคนมันมีการแจกฟรีทั้งหมดหนึ่งล้าน จี พี เลยนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวผมไล่ดูของรางวัลให้ก่อนเลยเลยกันนะครับสำหรับ challenge ที่หนึ่งครับทุกคนรับไป หนึ่งแสนสองหมื่น จี พี เลยนะครับทุกคน challenge ที่สองรับไป หนึ่งแสนหกหมื่น จี พี นะครับ ต่อมาเป็น challenge ที่ สาม รับไป สองแสนสี่หมื่น จี พี ครับทุกคน challenge ที่ สี่ รับไป สองแสนสี่หมื่น จี พี เช่นกันนะครับ แล้วก็ challenge ที่ ห้า รับไป สามแสนแปดหมื่น จี พี เลยนะทุกคนก็เป็นการแจก จี พี เยอะมากๆเลยนะครับ ประมาณนี้เลยทุกคนในส่วนของการแจกฟรีอีเวนต์นี้นะครับ ก็มีการแจกฟรี จี พี เยอะมากๆเลยทุกคนก็รวมทั้งสิ้นก็คือหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น จี พี เลยนะครับ ก็เป็นอีเวนต์ง่ายๆทุกคนเล่นกับบอทเท่านั้นเองนะครับ ก็รับทันทีหนึ่งล้าน จี พี เลยทุกคนก็ใครว่างๆก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับ เพราะว่ามันจะหมดอายุก็คืออีก เจ็ด วันนะคนหรือว่ามันจะหมดอายุในวันพฤหัสหน้านั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของ eFootball Point กันบ้างนะทุกคนสำหรับในส่วนของ eFootball Point หรือว่า eFootball Point Shop นะครับ สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือในส่วนของไอเทมต่างๆนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไอเทมต่อสัญญานะคนไอเทมอัพเลเวลอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มันหมดอายุแล้วหลังการอัปเดตวันนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าตัวเกมจะมีการเปลี่ยนแปลงไอเทมเหล่านี้หรือเปล่า หรือว่าแค่เพิ่มวันหมดอายุมานี้ก็ต้องรอดูอีกทีแล้วกันนะครับ และในส่วนของนักเตะต่างๆ ก็ยังไม่มีวันหมดอายุนะทุกคนยังมีครบทั้งหมด สิบเอ็ด คนตามนี้เลยนะครับ ก็ในส่วนของวันหมดอายุก็มาไล่เรียงดูเลยแล้วกันทุกคนสำหรับเซตแรกนะทุกคนก็คือพอสโคนะครับเจวานี่เอลแบร์และก็อีนาโมโตนะครับสำหรับ สาม คนนี้ก็คือเหลือเวลาอีกประมาณ สี่สิบเก้า วันเลยด้วยกันนะครับทุกคน อันนี้ก็เก็บ point ไว้แลกกันได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นไคลเวิร์ดทุกคนเกรนะครับผมแล้วก็เรนานโลดี้นะคนอันนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ เก้าสิบเอ็ด วันเลยด้วยกันนะครับ และต่อมาเป็น สอง ตำนานอย่างโอลิเวอร์คาร์และก็โคเลอร์นะครับ อันนี้ก็เหลือเวลาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสาม วันเลยด้วยกันนะครับ ปิดท้ายด้วย สาม นักเตะที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ล่าสุดก็คือวิลเลียมทุกคนฮาคิมซีเยกและก็โอนาน่านะครับ อันนี้ก็เหลือเวลาอีก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด วันเลยด้วยกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของนักเตะที่มีการแลกด้วย eFootball Point นะคนก็ยังเหลือเวลาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ และต่อมาเป็นในส่วนของแคมเปญ Festive Season eFootball Coin Sale นะคนหรือว่าโปรโมชั่นทองลดราคานะครับ อันนี้ก็ใครที่ยังไม่ได้เติมนะคนเหลือเวลาอีกแค่ เจ็ด วันเท่านั้นนะครับ ก็รีบไปเติมกันได้เลยนะครับ เพราะว่านานๆทีจะมีมาคนในส่วนของโปรโมชั่นทองนะครับ ปิดท้ายด้วย match pass นะทุกคนสำหรับ match pass ก็มีการรีเซ็ตก็คือในวันพฤหัสหน้าเช่นกันนะคนหรือว่าเหลือเวลาแค่ เจ็ด วันเท่านั้นนะครับ ก็เล่นถึงแมตช์ที่เท่าไหร่กันแล้วบ้างหรือว่าปลดล็อกอันไหนกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ในส่วนของวันพฤหัสหน้าก็จะมีการรีเซ็ตและก็เริ่มนับหนึ่งใหม่อีกเช่นเคยนะทุกคน สรุปง่ายๆก็คือแพ็คต่างๆนะทุกคนหรือว่าอีเวนต์ต่างๆ หรือแคมเปญต่างๆนะครับก็ส่วนใหญ่นะครับจะหมดอายุในวันพฤหัสหน้าทั้งหมดเลยนะทุกคน ก็ส่วนตัวคิดว่าวันพฤหัสหน้านะทุกคนอาจจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่อีกก็เป็นได้นะคนเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอีเวนต์ต่างๆนะครับแพ็คนักเตะต่างๆ และก็แคมเปญต่างๆ ก็หมดอายุในวันพฤหัสหน้าหมดเลยนะทุกคน อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่อีกหรือเปล่านะทุกคน โอเคมันก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีข่าวสารเพิ่มเติมหรือว่ามีการประกาศเพิ่มเติมมา ผมก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารแล้วก็ยืนยันให้อีกทีแล้วกันนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้คนก็คลิปอาจจะยาวไปหน่อยแล้วก็ อาจจะพูดแบบ วนไปวนมาหรือว่าพูดผิดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับเพราะว่าข้อมูลมันเยอะมากๆเลยผมแล้วก็ส่วนตัวผมก็ไม่มีสคริปต์ด้วยนะครับผมเองก็ไล่สดเลยนะทุกคนหรือว่าอัปเดตแบบสดๆเลยนะคนยังไงก็ถ้าเกิดว่าผิดพลาดยังไงหรือว่าพูดผิดพูดถูกยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ ไลน์ แอดนี้ได้เลย